สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับหนูนาตัดคลิปกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นาจะพาทุกคนไปตัดคลิปจัดการไวรัสโคโรนาก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะต้องไปถ่ายคลิปกันก่อนเลยค่ะ จินตนาการว่ามีไวรัสอยู่รอบๆตัวเราเต็มไปหมด แล้วก็ให้เราแบมือเพื่อที่จะเอาระเบิดมาขว้างใส่นะคะ และนี่เป็นเอฟเฟกต์ที่เราจะต้องใช้แจกไว้ใน TikTok แล้วนะคะ เมื่อเรากดบันทึกเอฟเฟกต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราเข้าไปที่แอป CapCut แล้วเข้าโปรเจกต์ใหม่ไปเพิ่มวิดีโอที่เราถ่ายลงมา จากนั้นให้เราไปกดที่ Overlay ค่ะ ไปเพิ่มเอฟเฟกต์อันที่ 1 มาเลย เมื่อเพิ่มลงมาแล้วให้เราขยายให้เท่ากับหน้าจอ แล้วกดที่ Chroma Key เลื่อนวงกลมมาที่สีเขียวแล้วปรับความเข้ม เมื่อปรับความเข้มเสร็จแล้วให้กดติ๊กถูก ต่อไปเราจะไปทำระเบิดกันนะคะ ให้เราเลื่อนไปตรงบริเวณตอนที่เราแบมือ จากนั้นกดที่ข้อความ กดเพิ่มข้อความ กดตรงหน้าอีโมจิรูปยิ้ม แล้วพิมพ์หาอีโมจิระเบิดเลยค่ะ เมื่อได้อีโมจิรูประเบิดแล้วก็กดติ๊กถูก นำระเบิดไปวางไว้บริเวณมือ กดเครื่องหมายบวกเพชร เลื่อนพื้นที่การทำงานของระเบิดให้ตรงมือ จนถึงตอนที่เราทุ่มระเบิดลงพื้นไปเลยนะคะ หากสติกเกอร์ไม่พอกับพื้นที่การทำงานให้เรากดลากแถบสติกเกอร์ให้ยาวขึ้น จากนั้นก็ไปขยับระเบิดกันเลยค่ะ เมื่อระเบิดถึงพื้นแล้วนะคะ เราไม่ต้องการสติกเกอร์ด้านหลังให้เรากดที่แบ่งแยก แล้วกดลบสติกเกอร์ด้านหลังทิ้งไปเลยค่ะ ต่อไปไปเพิ่มเอฟเฟกต์อันที่ 2 ค่ะ โดยกดที่ Overlay กดเพิ่ม Overlay ค่ะนะคะ เอฟเฟกต์ที่ 2 ก็จะลงมา ให้เรากดที่ Chroma Key เลื่อนวงกลมมาที่สีเขียวแล้วปรับความเข้ม ต่อไปไปเพิ่มลูกเล่นให้ระเบิดกันค่ะ โดยกดที่เครื่องหมายบวกเพชร ก็ขยับพื้นที่การทำงานค่ะ ทำตามวิดีโอนี้เลย เวลาเราขยับพื้นที่การทำงานนะคะ มันก็จะมีเครื่องหมายเพชรตรงนี้ให้เราเห็นค่ะ แบบนี้เลยค่ะทุกคน เมื่อถึงตอนที่เราปาระเบิดใส่ จะไม่เอาเอฟเฟกต์ด้านหลังแล้วนะคะ ให้เรากดที่แบ่งแยกแล้วกดลบทิ้งที่ถังขยะไปเลยค่ะ ต่อไปเราจะไปเพิ่มเอฟเฟกต์อันที่ 3 ให้กดเพิ่ม Overlay เลย เมื่อเพิ่มลงมาแล้วก็ให้ทำการลบฉากเขียวโดยกดที่ Chroma Key เลื่อนวงกลมมาที่สีเขียวแล้วปรับความเข้ม ปรับเสร็จแล้วกดติ๊กถูก จากนั้นเลื่อนไปตรงพื้นเลยค่ะ ตรงที่เราเอาระเบิดไปวาง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน ลองนำไปเล่นกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับหนูนาตัดคลิป บ๊ายบายค่ะ ฝากกดใจ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ